ส่วนทางซีกของกระทรวงมหาดไทยของไทยเองนะคะ ตอนนี้เนี่ยก็ต้องมีการเตรียมความพร้อมเพื่อที่จะเฝ้าระวัง มีการตรึงพื้นที่บริเวณชายแดน ซึ่งมีช่องทางธรรมชาติยาวมากในหลายจุดหลายพื้นที่แล้วมีคำสั่งล่าสุดกันออกมาอีกแล้ว จากท่านปลัดกระทรวงมหาดไทย ท่านฉัตรชัยพรหมเลิศนะคะ ที่บอกไว้ว่าในฐานะซึ่งตนเองเป็นหัวหน้ารับผิดชอบในการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินในส่วนที่เกี่ยวข้องกับการสั่งการและประสานกับผู้ว่าราชการจังหวัด และผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครมีการสั่งการไปแล้วถึงผู้ว่าราชการจังหวัดให้ดำเนิน3มาตรการสกัดการลักลอบเข้าเมืองค่ะ ทั้ง1ให้จังหวัดชายแดนที่มีพื้นที่ติดต่อกับเมียนมาเพิ่มความเข้มข้นในการเฝ้าระวังไม่มีการลักลอบเดินทางเข้ามาในประเทศไทยโดยผิดกฎหมายและไม่ผ่านกระบวนการคัดกรองโรค 2. ให้จังหวัดที่มีพื้นที่ติดต่อกับชายแดนซึ่งมีเส้นทางคมนาคมทั้งสายหลักสายรองต่อเนื่องกันจัดตั้งจุดตรวจจุดสกัดตรวจตราเฝ้าระวังและสกัดกั้นผู้ลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายถ้าเกิดพบให้ดำเนินการตามระเบียบกฎหมายและมาตรการทางด้านสาธารณสุข 3. ให้ทุกจังหวัดบูรณาการส่วนราชการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ติดตามค้นหาแรงงานต่างด้าวที่ลักลอบเข้าประเทศไทยโดยผิดกฎหมายทั้งในสถานประกอบการและสถานที่ทำงานที่มีการใช้แรงงานต่างด้าวถ้าหากพบให้ดำเนินการตามระเบียบกฎหมายและมาตรการด้านสาธารณสุขรวมถึงให้ประชาสัมพันธ์ไปยังประชาชนในหมู่บ้านชุมชนช่วยกันเฝ้าระวังสอดส่องถ้าเกิดพบหรือมีบุคคลต้องสงสัยว่าเป็นแรงงานต่างด้าวที่ลักลอบกลับเข้าประเทศไทยโดยผิดกฎหมายให้แจ้งกำนันผู้ใหญ่บ้านในอำเภอหรือศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดทางสายด่วน 1567 ตลอด 24 ชั่วโมงเพื่อดำเนินการกันต่อไปค่ะ